สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมารีวิวกับตัว MacBook ที่เป็นเครื่องสำรองพีนะครับผมในการใช้งานพีใช้ตัวนี้ไปประมาณสัก 1 ปีนิดๆครับผมในการใช้งานตัวนี้พีจะขอปล่อยนะครับ 18,500 บาทนะผมสามารถติดต่อได้ที่ LINE นะครับ ID คือ NONT 3020ครับหรือว่า LINE ที่ลิงก์ด้านล่างของ YouTube ของพีครับเดี๋ยวพีจะขอนะครับรีวิวว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานครับพีซื้อมาทำอะไรบ้างนะพีจะขอให้ดูเลยว่า body ตัวเครื่องครับตัวนี้ครับผม CPU M1 ครับเป็นรุ่น base model ครับ RAM 8 จิกรองมาผม256 จิกนะนี่อันนี้ครับผมเป็นเครื่องที่พีใช้ครับพี่ใส่กระเป๋าตลอดนะผมในการใช้งานนะครับก็อาจจะมีรอยขนแมวรอยอะไรบ้างนะผมตามการใช้งานนะนี่ครับเครื่องก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะผมคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยเรียบร้อยนะนี่ครับให้ดูครับว่า body อันนี้เป็น body ครับผมนี่มีรูหูฟัง 3.5 ผมสามารถใช้งานได้ปกติดีนะครับซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องสำรองพีครับรอบไฟอยู่ที่ประมาณ 80-85 ครับ นี่ อันนี้เป็น body เห็นไหมว่านี่ก็จะมีรอยครับผมเป็นรอยที่พีเอาไปใส่กับเหรียญครับมันก็จะมีรอยนี่ครับรอยเป็นรอยนิดนึงครับต้องส่องไฟครับนี่ ก็รอยประมาณนี้ครับแต่ก็มันเป็นรอยที่ไม่ได้เข้าไปกินเนื้อเยอะครับมันสัมผัสแล้วมันไม่รู้สึกว่าเป็นรอยเลยครับเพื่อนๆก็ถ้าใครซีเรียสก็ถือว่าซีเรียสครับแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมันใช้งานปกตินะครับนี่ก็จะเป็นอันนี้ด้านให้ดูนะครับผมคือแบบพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นสภาพที่พีไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้เปิดมานี่ครับนี่รอยอันนี้ไม่มีครับไม่มีรอยแตกรอยอะไรนะครับซึ่งพีก็ใช้งานได้ปกติดีครับซึ่ง body มันเป็น body แบบทนทานอยู่แล้วครับผมของตัว MacBook เห็นไหมครับ นี่ดีไซน์ก็น้ำหนักผมว่ามันแบบโหลดนี้ครับถือว่ามันเบาดีครับพีพก iPad ตัว 12.9 นิ้วถือว่าหนักมากตัวนี้คือเบานะครับบอกเลยว่าเบาแล้วก็ตัวเครื่องถือว่าแรงครับ M1 กับ M2 แทบไม่ได้ต่างกันนะในการใช้งานตัวนี้บอกเลยนะครับ นี่ครับอันนี้พีล้างเครื่องนะครับพีทำการล้างเครื่องให้ดูไว้สตาร์ทอัพให้ดูว่าเครื่องไม่ได้ติด iCloud อะไรนะ นี่ ครับอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับพีก็ลอกออกได้นะซึ่งลอกออกได้นะครับผมกับตัวนี้ นี่ครับ ก็อันนี้เป็นตัวติดฟิล์มหน้าจอคือไม่มีรอยไม่มีอะไรครับผมก็คือติดฟิล์มเพื่อนก็สามารถลอกฟิล์มออกได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดผมสามารถเปิดไฟได้ปกตินะครับผมไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับผมตัวคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าหน้าจอนะครับ นี่พอก็จะเปิดไฟเลยนะครับผมว่าเป็น นี่ครับเปิดไฟได้ นี่ครับ เปิดให้ได้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแล้วก็พีก็จะกรอกรหัสของพีเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นวันที่มาอะไรพีก็ นี่ครับรหัสก็ นี่หน้าของพีเห็นไหมครับว่าเข้าหน้าต่างเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็น D4 แบบดั้งเดิมของเครื่องนะครับ นี่ไม่ได้ติด iCloud อะไรนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะไปดูว่าผมตัวนี้นะครับเราดูว่ารอบไฟเท่าไหร่นะครับ ก็ไปที่คำว่า นี่ครับ เกี่ยวกับนี่ครับ เห็นไหมครับว่ารุ่นนะครับผมเป็นตัว M1 นะครับ CPU M1 RAM 8 GB นะครับ อันนี้คือ serial number นะครับ มาดูรอบไฟนะครับว่ารอบไฟเท่าไหร่ นี่ครับกำลังไฟอยู่ที่ 82 นะครับ ซึ่งพีก็ไม่ได้ชาร์จ แบบว่าไม่ได้แบบใช้งานหนักครับ อยู่ที่ 82 ครั้งของรอบไฟนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆเลย รอบไฟ นี่ครับ อันนี้คือ body นะครับของแป้นพิมพ์นะให้ดู นี่ครับ ก็ไม่มีรอยอะไรของแป้นพิมพ์ก็ไม่มีสีลอกนะครับ ถือว่ามันก็ปกตินะครับ อันนี้ touchpad ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับนี่4นิ้วลากไปลากมานะครับ ผมได้ปกติดีนะครับ นี่ครับไฟรอบไฟ หน้าจอก็แสงครับผมสามารถลดได้เพิ่มได้ครับผม นี่เรียบร้อย นี่ครับ เราก็สามารถปรับได้ครับผมตรงนี้นี่ครับ จอภาพเสียงหรือว่านี่ครับก็สามารถปรับได้ปุ่มไฟคีย์บอร์ดนี่ครับเราก็สามารถตั้งค่าในการเปิดไฟคีย์บอร์ดผมว่าจะให้ไฟมันเท่าไหร่ก็สามารถเปิดได้นะครับ กับนี้ปึ๊บ สามารถตั้งได้ นี่ครับ ปรับได้ครับปรับได้ นี่ครับ ความสว่าง ของแป้นพิมพ์นี่ครับ แล้วก็ปรับ ตั้งค่า เราจะให้ความสว่างมันอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ ตั้งค่าได้หมดครับ นี่จากนั้นครับผมก็มีเสียงมีอะไรก็สามารถตั้งค่าได้ปกตินะครับ นี่เสียง นี่ครับ เห็นไหม นี่ แล้วทีก็ขอเปิดนะผมตัว YouTube แล้วกันเพื่อทดสอบว่าเสียงมันปกติไหมให้ดูนะครับ พิมพ์ว่า YouTube แล้วกัน นี่ ปึ๊บ นี่ครับ YouTube นี่ ก็ฟังเพลงให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ครับ
All right, let's talk about this set.
นี่ครับลำโพงคือปกติดีนะ ครับ
Let's have a look.
ซึ่งพี่ใช้งานมาพี่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบเป็น MacBook ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ แบบมันใช้งานแล้วเสียงมันดีตัดต่อวิดีโอก็คือตัดต่อใน LumaFusion ก็ลื่นไหลดีนะครับ
Let
เห็นไหมครับ อันนี้เสียงครับ อันนี้ลำโพงตัวที่ 1 ลำโพงตัวที่ 2 นะครับ นี่ปกติดีนะครับ คือเสียงลำโพงของ MacBook ครับ มันเป็นเสียงลำโพงที่แบบ กลมกล่อม แล้วก็เสียงลำโพงที่ ดีครับในการใช้งานพี่บอกเลยว่าเสียงลำโพงถือว่าเป็นเสียงลำโพงที่มีเบสมีอะไรที่ smooth เวลาตัดต่อเชื่อมต่อหูฟังผ่านตัว AirPods ผ่านตัว 3.5 ในยุคสมัยนี้ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ยังคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เป็นตัวหน้าจอ 13 นิ้วที่พกพาง่าย แล้วก็ตัว touchpad ก็สามารถทำงานได้อย่างดีมากครับ เวลาตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้เรื่องเสียงนะครับผม นี่ให้ดูแล้วกันว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far, play
ดูนะครับ อันนี้พุยยังไม่เปิดได้สูงสุดนะครับ
Let down our guards,
อันนี้เปิดสูงสุดอันนี้เปิดสูงสุดนะครับ
stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much.
นี่ครับบอกเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นตัว MacBook นะครับที่เสียงลำโพงแบบตัวเล็กแต่เสียงดีมากเลยครับ นี่เลย นี่ครับ แล้วพี่จะให้ดูครับว่าหน้าจอมันสีสันเป็นไงบ้างนะครับ นี่ ครับ 4K ตัว LG นี่ครับให้ดู เห็นไหมครับว่าสีสันก็สวยงามครับ นี่ จอไม่มีอะไรนะครับ ปกติดี นี่ครับ เดี๋ยว นี่เรียบร้อย ก็สามารถต่อคีย์บอร์ดต่ออะไรได้ครับผม นี่พี่จะขอเช็คตัวแป้นพิมพ์ให้ดูนะครับ ว่าใช้งาน 1 ปีมาก็ใช้งานดีนะ แป้นพิมพ์ นี่ ครับเช็คแป้นพิมพ์ เราสามารถเวลาเช็คแป้นพิมพ์เราสามารถเช็คได้นะครับผมในตัวแบบว่าพวกออนไลน์ต่างๆครับ เว็บไซต์ก็สามารถเช็คได้นะครับผม นี่ มันก็จะมีคีย์ให้เราทดสอบ ได้ นี่ครับ ก็จะมีบางเว็บแล้วก็ลอง test ดูครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมปึ๊บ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  นี่ครับก็เห็นไหมครับว่าแป้นพิมพ์มันพิมพ์ได้ปกติดีนะครับนี่ Space Bar Shift เห็นไหมครับได้ปกติดี นี่ มีปัญหานะครับก็คือพีทดสอบให้ดูแล้วนะครับ นี่เลย นี่ก็ใช้งานมาครับก็คือพีเอาไปตัดต่อวิดีโอเอาไปดูรูปดูอะไรก็ถือว่าเป็นตัว ที่แบบใช้งานได้โอเคนะในการใช้งานครับ แล้วก็กล้องครับผมตัวกล้องก็จะสามารถเปิดได้ปกตินะครับนี่ ครับ กล้องก็คือเปิดได้ปกติดีนะครับ นี่ ครับเมนูก็เดิมๆครับบันทึกเสียงมาดูหน้าไมค์เป็นไงบ้าง นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ปกตินะครับผมเสียงไมค์นะ เวลาปิด นี่ครับเปิดขึ้นมา นี่ครับก็สามารถใช้งานได้เลยง่ายครับเมนู นี่ อีกครั้งนะครับพีจะขอปล่อยเครื่องพีใช้ครับ 18,500 บาทติดต่อที่ LINE นะครับผม NONT 3030นะครับ นี่ครับเป็นของพีเองนะนี่ ก็ลองดูครับแต่พีว่ามันเป็นตัวที่เอามาตัดต่อหรือว่าเดี๋ยวพี่ขอเปิดตัว แท็บแล้วกันเพราะว่าบางคนเปิดถามว่าตัวแรม8 จิกเนี่ยเปิดแท็บได้เยอะไหมเดี๋ยวพี่ขอเปิดแท็บนะครับ ประมาณสัก ให้ดูว่ามันเปิดได้กี่อันเนาะเอาแบบ แท็บของตัวแบบ นี้แล้วกัน เนาะ นี่ ครับเปิดดูว่าแท็บมันหรือว่าเอาสีของ CNN แล้วกัน นี่ค่อยแบบ มันเป็นหน้าต่างที่แบบ ฟอนต์เยอะอะไรดีกินตัวนี้เยอะดี นะครับพี่จะขอเปิดของ CNN นะครับ นี่ แล้วก็จะขอ Copy เปิด นะครับก็จะขอเปิดไปเรื่อยนะครับผม นี่เห็นไหมมันก็ได้นะ นี่ปึ๊บ นี่ ส่วนมากพีก็ใช้ตัวโคมของตัวแบบ นี่ครับเปิด นี่ คือมันแบบ เปิดได้เยอะนะ นี่ครับเปิดให้ดูเลย นี่ เอาสักประมาณ นี่แล้วกันนี่ คือมันเยอะมากแล้วครับตอนนี้ คือแรม8จิกมันเคลียร์แรมได้ดีนะมันแรมมันเร็วนะครับผมตัวนี้ นี่ เล่นเกมก็เล่นเกมได้โหลด Steam มาก็เล่นได้ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมครับว่ามัน smooth เปิดได้เกือบ20แท็บสบายๆบอกว่ามันก็โอเคมากแหละในการใช้งานกับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัดต่อวิดีโอก็ดีใช้งานในการใช้งานแบบเอกสารพวก Office 365 ถือว่าโอเคมากต่อกับพวกเครื่องปรินเตอร์พี่ก็ใช้งานมาถือว่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็สามารถติดต่อพี่ได้นะผมเครื่องของพี่เอง 18,500 บาทครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ